คอร์สเรียนนวดหน้าเพิ่มทรัพย์สอนอะไรบ้าง เราจะมีการเรียนทั้งหมดนะคะ สาม วัน ซึ่งวันแรกเลยค่ะ เราก็จะเรียนโครงสร้างของชั้นผิว Anatomy ตอนที่เราเป็นเด็กสาวทำไมหน้าเราถึงเรียว สวย หน้าลูกไข่ แต่พออายุที่เยอะมากไปเนี่ย หน้าเรากลับห้อย คล้อย ย้อย ย้วย แล้วก็ผิวยับ มันเกิดจากอะไร แล้วก็จะบอกถึงวิธีการแก้ไขนะคะ ว่าต้องทำอย่างไร หลังจากนั้นนะคะ ช่วงบ่ายเราก็จะเรียนทฤษฎีกันค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นทำความสะอาดผิวหน้า เช็ดเครื่องสำอาง การคลีนซิ่ง การสครับผลัดเซลล์ผิว การกดจุดทั้งหมด สี่สิบ จุดบนผิวหน้านะคะ ซึ่งศาสตร์การกดจุดเนี่ยเรานำมาจากประเทศญี่ปุ่น และหลังจากนั้นเราก็จะมีการนวดฟื้นฟูบนผิวหน้าด้วยตัวคอลลาเจน แล้วก็จะเป็นการนวดยกกระชับปรับรูปหน้า แล้วหลังจากนั้นก็จะจบด้วยการประคบเย็นค่ะ ซึ่งวันแรกเนี่ยเราจะเรียนเป็นทฤษฎี และในวันที่สองนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะมาเรียนทบทวนกันอีกทีนึงค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือจริงทำจริงปฏิบัติจริงในช่วงบ่าย ในช่วงบ่ายนะคะ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเราเน้นสอนแบบประกบตัวจับมือกันทำ ครูผู้สอนทุกคนนะคะ ประกบตัวลูกศิษย์จริงๆ คนไหนไม่เข้าใจถามได้ตลอดเลย เพราะว่าเราเปิดสอนแบบ วี ไอ พี Private Class นะคะ ตัวต่อตัวเลย แล้วก็วันที่สามค่ะ ในช่วงเช้าแน่นอนที่สุดเรียนนวดหน้าเป็นแล้วเก่งแล้ว แต่ถ้าขายไม่เป็นทำการตลาดไม่ได้ ก็ยากที่จะสร้างรายรับให้ร่ำรวยจากอาชีพนี้ได้ ธัญก็จะถ่ายทอดเคล็ดลับประสบการณ์ที่ทำให้ธัญเนี่ยสร้างรายรับจากศูนย์ถึงหลักล้านจากการนวดหน้าได้อย่างไรนะคะ หลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะ เราก็จะลงมือนวดจริงปฏิบัติจริงทำจริงแบบเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน บอกได้เลยค่ะว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนกับธัญญานีนะคะ เห็นผลลัพธ์กันตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำแล้วก็เรียนจบแล้วสามารถนำไปสร้างรายรับได้จริงค่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์ก็สามารถเรียนได้ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ ออกแบบหลักสูตรจากประสบการณ์ทั้งหมดมา เจ็ด ปีเต็ม เรียนสนุกเป็นง่ายเข้าใจเร็วแล้วก็ทำได้จริงค่ะ วันนี้นะคะเรามีเปิดสอนทั้งมาเรียนที่โรงเรียน หรือว่าท่านไหนบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศไม่สะดวกเดินทางมาเรียน เราก็มีคอร์สนะคะที่เปิดสอนทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งเราก็จะเรียนทั้งหมด สาม วันเหมือนกันนะคะ ในหลักสูตรแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ท่านไหนสนใจอยากเรียนนวดหน้า อยากใช้สองมือของตัวเองผลิตเงินนะคะ มาเจอกันนะคะกับธัญนี สวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ